วิธีสร้างเส้นทางรักกับหนุ่มต่างชาติแบบยั่งยืน หลายคนถามโค้ชเชมเข้ามานะคะ คุณจะสังเกตได้เลยเนาะ บางคน เข้ามาในเว็บเดท หรือเพิ่งเข้าสายฝอเนี่ยแป๊บเดียว แต่ประสบความสำเร็จได้ใช้ชีวิตคู่ แต่บางคนล่องลอยอยู่ตั้งนานแล้วก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ ความลับก็คือว่าคุณอาจจะไม่รู้สิ่งที่โค้ชเชมบอกคุณหรือเปล่า เพื่อที่จะทำให้คุณปรับปรุงมากขึ้น แล้วก็สร้างเส้นทางรักของคุณกับหนุ่มต่างชาติทำให้สำเร็จได้มากขึ้น ข้อแรกเลย สร้างความสัมพันธ์ ด้วยความจริงใจ อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะ สร้างความสัมพันธ์ด้วยความจริงใจ ไม่ใช่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ ซึ่งนะโค้ชจะบอกเลยนะ เหตุผลก็คือว่าหลายคนเนี่ยมองว่าผู้หญิงไทย คนไทย ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ หรือว่าสาวสองนะคะ คนที่อยากแต่งงานกับฝรั่งหรือต่างชาติเนี่ย จุดประสงค์หลักก็คือฐานะในเรื่องของการเงิน เพราะว่าฝรั่งเนี่ยเขาก็อาจจะมีความคิดแบบนั้นเช่นกัน คือเข้าใจ mindset ของผู้ชายไหม mindset ของผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นแนวๆนี้ว่า ผู้หญิงจะชอบไม่ได้รักเราจริง แต่จะรักก็เพราะเงิน อันนี้ mindset ผู้ชายจะคิดแบบนี้ค่ะ เขาจะคิดว่าเวลาที่เขามีทรัพยากรเยอะ เขามีเงินเยอะ จะทำให้ผู้หญิงเข้าหา แล้วเข้ามาหาแค่เงินของเขา แต่ไม่ได้รักเขาจริง ผู้ชายส่วนใหญ่จะมี mindset แบบนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้มองมุมมองในเรื่องของรูปแบบในเรื่องของความรัก แต่โค้ชเชมจะให้คุณนะคะ โชว์ในเรื่องของความจริงใจ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ทำให้เขารู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจ อยากใช้ชีวิตคู่กับคุณ เวลาเขาสัมผัสได้ถึงตรงนั้นค่ะ เส้นทางความรักของคุณกับหนุ่มต่างชาติ มันจะผลิบาน มันจะผลิดอกออกผล มันจะงดงามเหมือนสิ่งที่คุณต้องการปรารถนา ทีนี้วิธีทำที่คุณจะต้อง take action หรือสิ่งที่คุณจะต้องลงมือทำนะ โค้ชจะบอกเลยคือ อย่าถามเรื่องเงิน หรือของขวัญ จากเขาตั้งแต่แรก อันนี้คือสิ่งสำคัญนะ เน้นย้ำเลยนะ อย่าถามเรื่องเงินหรือว่าของขวัญจากเขาตั้งแต่แรกค่ะ ให้เราเนี่ยใช้เวลาเรียนรู้ก่อน คุณก็ต้องรู้นะว่าตัวคุณก็มีคุณค่า ไม่ใช่ว่าค่าของคุณเนี่ยจะคว้าใครก็ได้ก่อนเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณก็ต้องรู้ว่าคุณก็มีคุณค่า คุณก็มีศักดิ์ศรี ดังนั้นคุณก็ต้องการในเรื่องของรูปแบบความรักที่มันมั่นคงนะคะ ในเรื่องของเงิน ในเรื่องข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 วัญหรืออะไรก็ตามแต่โค้ชจะบอกเลยนะ ถ้าคุณทำตามที่โค้ชเชมบอกนะ มันจะตามมาเอง แต่อันดับแรกใครจะให้ของคุณหรือใครจะเปย์คุณหรือใครจะรักคุณน่ะ เขาจงต้องดูก่อนว่าคุณจริงใจกับเขามากน้อยแค่ไหน คุณไม่ได้เข้ามาหลอกเขาเล่นๆนะ โอเคไหม ทีนี้หลายคนบอกว่าโค้ชหนูก็มีจิตตั้งต้นแบบที่โค้ชเชมพูดนั่นแหละค่ะ แต่ประเด็นก็คือว่าเราจะกลั่นกรองยังไง เราจะพูดยังไงที่จะทำให้เราอะได้ใจชนะในใจเขา โค้ชเชมมีคอร์สออนไลน์ที่มีชื่อว่าสื่อสารได้มัดใจฝรั่งในคอร์สนี้นะคะ มันจะเป็นรูปแบบของคนที่เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์ ในการที่อยากจะรู้วิธีในการสื่อสารกับต่างชาติที่โฟกัสนะ ในเรื่องของแฟนในเรื่องของความสัมพันธ์ โค้ชเชนได้รวบรวมไว้ในคอร์สออนไลน์นี้ทั้งหมดแล้ว แล้วโค้ชเองก็จะเป็นคนที่โค้ชคุณ ให้คุณได้กล้าพูดภาษาอังกฤษ ได้สื่อสารภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าคุณก็จะเรียนกับโค้ชเอมค่ะ แล้วโค้ชเอมจะไกด์นำทางคุณเอง ใครอยากเรียนนะคะ แล้วพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต พร้อมที่จะให้โค้ชเอมช่วยคุณนะ ติดต่อได้ที่แอดชะเอมได้เลยค่ะ